รถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ Honda City นะคันนี้ปี 2009 นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้แต่งให้ครบเหมือนเดิมนะ เฮดแดงนะครับ เบิกใหม่ลิ้นหน้าเวอร์เทค ล้อขอบ 17 นะครับ TE 37แล้วก็น็อตล้อเลเบิกใหม่ ตัวรถเป็นสีเทา silver ไม่เคยติดแก๊สนะครับ บอดี้สวยกิฟปลายท่อทรง JS เฮดแดงหลังเบิกให้ใหม่ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เกียร์ออโต้สวยเลย ไม่มีขาดเลยพวงมาลัยไม่มีลอกเลยนะครับ เนียนๆ พร้อมใช้งาน ราคาแสนนิดๆ จัดไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าหาเยอะนะ ช่วงนี้รถเกียร์ออโต้ใช้งานแสนกว่าบาทเนี่ย เครื่องยนต์ L15 นะครับ 1,500 ซีซี VTEC นี่ดูซุ้มโช้คอะไรเดิมหมด คันหน้าเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ บอดี้สวย เครื่องเกียร์แอร์ทุกอย่างจบหมดนะ เอาไปเลยเล้าๆ 145,000 บาทนะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ใครสนใจคันนี้นะ เบอร์โทร 0869726086 นะครับ คันนี้อยู่สาขาราชพฤกษ์นะ ใครหาอยู่แบบนี้บอกเลยนะว่าให้ไว